วันนี้เรากลับมา เพราะว่าพี่อยากอธิบายนิดนึงปีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงระบบการสอบ มันเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยเยอะหรอก มันเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยสำหรับคนที่อัปเดตมาทุกๆปี แต่ใครที่ยังไม่ค่อยรู้ระบบพวกเนี้ยมันมีการอัปเดตอย่างตัวที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆเลยคือ มันยกเลิกการสอบโอเน็ตจริงๆแล้วข่าวการยกเลิกการสอบโอเน็ตกับไม่ยกเลิกยกเลิกไม่ยกเลิกนี่มันมีมาตลอดแต่เมื่อวานเนี่ยมันมีการประกาศอย่างเป็นทางการมาเรียบร้อยแล้วก็คือเขาจะไม่มีการสอบโอเน็ตคำถามคือแล้วสอบอะไรบ้าง การสอบเข้ามหาลัย TCAS ปี 2565 เป็นต้นไปเนี่ยเราจะประกอบด้วยกัน 4 รอบ รอบแรกคือรอบเรียนดี หรือรอบ portfolio เหมือนเดิมก็คือเด็กสถาปัตย์เนี่ยเราก็จะเน้นการส่ง port ไปแต่ละมหาลัยโอเค แล้วแต่ requirement ของแต่ละมหาลัยโอเค แต่รอบแรกเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องไปดูเงื่อนไขของแต่ละมหาลัยว่าเขาต้องการให้มีเงื่อนไขว่าเกรดเฉลี่ยแบบต่างๆ ถ้าเป็นจุฬาจะยากหน่อยจุฬาจะประมาณ 3.5 แล้วยากเข้าไปอีกก็คือจะมีเกรดเฉลี่ยของแต่ละรายวิชาที่ห้ามต่ำกว่าแต่ละมหาลัยบางทีก็ 3.0 บางมหาลัยก็ 2.5 รอบ portfolio หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ารอบ portfolio เนี่ยมันจะต้องส่งแค่ตัว portfolio แล้วติดเลยไม่ใช่นะครับ ต้องเข้าไปสัมภาษณ์ต้องเข้าไปสอบตรงกับเขาอีกทีหนึ่งโอเค จริงๆก็เป็นรอบที่มีคุณภาพรอบหนึ่งเหมือนกันโอเค รอบ2เนี่ยซึ่งเป็นรอบโควต้ารอบโควต้าเนี่ยจะประกอบด้วยรอบโควต้าของเด็กต่างจังหวัดเด็กที่โรงเรียนของเขาเนี่ย co กับมหาลัยต่างๆ ที่เขาจะเข้าโควต้านักกีฬา โควต้าทำประโยชน์ให้กับประเทศนี้อะไรบางอย่างที่คุณไปทำคุณประโยชน์แล้วก็คุณมีคุณสมบัติพอ ซึ่งรอบนี้ก็ต้องส่ง portfolio ไม่ใช่ว่าคุณเป็นทีมชาติเก่งๆ ทีมชาติเปตองแล้วคุณจะไปเดินไปบอกว่าเฮ้ยผมเป็นทีมชาติเปตองแล้วผมจะเข้าได้เลยไม่ใช่ แม้เทนนิสแบดมินตันทุกคนก็ต้องสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องสอบเข้าต้องใช้ portfolio แล้วก็ต้องยื่นสอบเข้าอีกทีหนึ่งโอเค รอบที่3เนี่ยเราเรียกว่ารอบ admission รอบนี้นี่มันเปลี่ยนไปจากที่เคยมาปกติรอบ admission ในสมัยเก่าเนี่ยเราจะใช้ GAT 10% O-NET ประมาณ 30% GPAX 20% และ PAT 4 ประมาณ มันจะกึ่งประมาณ 20-40% ประมาณเนี้ยโอเค ปีนี้มันมีการเปลี่ยนเป็นคือปีล่าสุดเขาปีการเปลี่ยนเป็น 3.1 แล้วล่ะ ปีนี้เคยเอา admission ก็คือเอารอบ 3.1 คือรอบที่ใช้ทางแต่ละมหาลัยเนี่ยเขาจะหยิบเอาวิชาที่เราสอบ 9 วิชาสามัญเนี่ยบางมหาลัยอาจจะหยิบแค่เลขสังคมอังกฤษ ซึ่งมันจะง่ายขึ้น มันไม่ต้องถูกบังคับสอบ จุฬาเขาอาจจะบังคับสอบเลขฟิสิกส์อังกฤษ ศิลปากรอาจจะบังคับสอบเลขฟิสิกส์อังกฤษ แล้วก็วิชาทั้ง 4 เลย โอเค โดยที่ไม่มีค่ น้ำหนักของเกรดเฉลี่ยออกมา โอเค แสดงว่าตันกันหมัดต่อหมัดละรอบ 3 จุฬาเขาจะมีเงื่อนไขเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 3.0 แสดงว่าคนได้ 3.9 กับคนได้ 3.00 เนี่ยตันหมัดต่อหมัดแข่งกัน มันจะสนุกขึ้น โอเค หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละมหาลัย นี่คือการสอบรอบ 3 หรือเราเรียกกันว่ารอบ admission รอบที่ 4 ใช้คำพูดว่ารอบรับตรง แต่จริงๆแล้วมันคือรอบเก็บตก รอบเก็บตกนี้มันดีไง หลายคนน่ะที่ผิดหวังจากรอบ 3 ก็จะรู้สึกว่าโลกแตกแล้วฉันไม่ติดละแต่จริงๆรอบ 4 มันเป็นรอบเก็บตกอีกทีหนึ่งสามารถส่ง portfolio และเข้าไปสัมภาษณ์ได้ มันอาจจะมีเด็กบางคนที่มีการสละสิทธิ์ มีการโยกมหาลัย มีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ โอเค มันก็เลยทำให้เป็นช่องว่างแล้วสามารถเข้าไปได้ด้วยสำหรับมหาลัยที่คะแนนไม่ได้ติด top 3 รอบนี้มันจะมีการเขยื้อนสูง ซึ่งมันมีความหวังสูงมากคำถามคือการเปลี่ยนระบบเนี่ยมันส่งอิทธิพลยังไงกับการเปลี่ยนแปลง แน่นอนถ้าสำหรับสถาปัตย์เนี่ยมันมีการส่งผลต่อการที่เราจะต้องมี portfolio ที่เราจะต้องเตรียมตัวเองไว้เสมอ เช่นมีงานประกวดไหน สร้างคุณสมบัติให้กับตัวเองในการเตรียมพร้อมสำหรับเข้ามหาลัยไว้ตลอดเวลา ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ดีที่การสอบมาตรฐานของเมืองไทยเนี่ยดีกว่าประเทศอื่นด้วยซ้ำนะตอนเข้าคุณภาพของเด็กเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เราก็อัปเดตเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมัน แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตเรื่อยๆ เพราะอย่างที่บอกระบบการศึกษาไทยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เราต้องตั้งคำถามกับมัน แต่เราไม่ใช่ตั้งคำถามเพื่อให้ระบบตอบเรา แต่เราจะต้องตั้งคำถามเพื่อเราแก้ปัญหากับระบบนี้ให้ได้เพื่อเราผ่านไปให้ได้ นี่คือการเดินทางของเด็กในการศึกษาไทย ก็ตั้งใจเต็มที่แล้วก็ถ้ามันมีปัญหามามันคือโจทย์ที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไขแล้วก็เดินต่อไป โอเค วันนี้ประมาณเท่านี้ครับ โอเค สวัสดีครับ